นี่เอิมอ่านไม่รู้เรื่องเลยอ่านไม่เยอะ
มันเป็นภาษาอังกฤษตัวเล็กนิดเดียวใช่ไหม
ใช่ลึกมาก
อันไหนอ่านสิ
ย่า
ครับ
วีนัสแทบไม่หมุนเลย
ดาววีนัสเหรอ
ไอในรูปนี้ไอ้ย่าดูดาวศุกร์ดิ
โอ้
นิ่ง
ดาวศุกร์นิ่งอ่ะ
แต่สองร้อยยี่สิบสามวันคือหนึ่งปีของมัน
อืม
แต่หนึ่งแต่หนึ่งวันของมันสองร้อยสี่สิบสามเยอะกว่าหนึ่งปีของมันอีก
เหรอ โอ้ยแล้วของหนึ่งปีของเรามีกี่วัน
ของ สามร้อยหกสิบห้า
อื
ย่ารู้เปล่าว่าดาวพุธห้าสิบแปดชั่วโมงอ่ะ
ม
สองสองวันถ้วนอ่ะ เท่าเท่าเท่าแต่วงโคจรของมันหนึ่งปีเท่ากับแปดสิบแปดแปดสิบปี
โอ
ไม่ใช่สิแปดแปดสิบวัน
้ยเหรอ อืม
เดือนสองเดือน
อืม
เกือบสามเดือน
แล้วตอนนี้จะเป็นนักอะไรนักดาราศาสตร์
โลกโลกเราตอน
เป็นนักวิทยาศาสตร์หรือจะเป็นอะไร
ย่า อนาคตผ่านไปโลกเราก็ยังหนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ปี แต่
อ่า
ระยะห่างก็คือหนึ่งหนึ่ง เอ ยู เหมือนเดิม
อ่านได้ยังไงมันเป็นภาษาอังกฤษไหนดูที่ภาษาอังกฤษทั้งหมดเลย
ย่าดูดิ โลก โลกโลกเริ่มเข้าไปแล้วเนี่ย เขตเนี้ย
เข้าเขตอะไรเขตร้อนเหรอครับ
ใช่เขตร้อนเกินไป
เออถ้าร้อนเกินไปนี่ปีไหนเราก็อยู่ไม่ได้แล้วสิเนี่ย
ไนโตรเจนไนโตรเจนลดลงตอนนี้คาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้นเยอะเลย
โอ้ยไนโตรเจนแล้วออกซิเจนแล้วออกซิเจนเพิ่มไหม
ย่า ดู ไม่เพิ่มเลย
อืม
ย่าดูอุณหภูมิไว้เดี๋ยวอุณหภูมิตอนตอนไผ่ตอนอุณดูอุณหภูมิไว้นะย่า
ครับ temperature นี่เหรอที่แปลว่าอุณหภูมิ
อื มสาม
อ๋อ
พุ่งขึ้นเร็วตอน เพราะว่าโลกร้อนเกินไป
อืม
แล้วคาร์บอนไดออกไซด์กินแก๊สกลับมาแล้วก็ตอนนี้ ร้อนกว่าดาวศุกร์ตอนนี้พันเก้าองศา
นี่นี่มันเป็นภาษาอังกฤษนะอ่านยังไงไหนบอกให้ย่าหน่อยสิ
อืม ไม่รู้สิ
อ้าว
โอ้ย
แล้วรู้ได้ไงไหนดูสิเนสอ่านได้ยังไง เล็กมากตัวภาษาอังกฤษเล็กจนโอ้โหดูไม่ได้เลย อ่านตรงไหนครับ
ตรงตรงอันเล็กๆ ตรงเนี้ย เล็กมาก
แล้วมันอ่านว่าไงไหนดูสิ
ซูม
อ่าซูมหน่อยสิ
คือตอนสี่ สี่พันเมตรผ่านไปเขาอ่านว่าอะไรย่า
ไหน สี่พัน M Y F
ไม่ต้องอ่านสี่พันเอ็ม
N เหรอ
วาย อ่านตั้งแต่ตรงวิท
อ่า
ถึง คออันนี้
ข้างบนใช่ไหม
ใช่ถึงตั้งแต่วิทจนถึงอันนี้
อ่าวิทอะไรอ่ะวิทวิท
With a helium surface and about
ฮะ
no trace lifeless Earth become a part of special Milky Way Andromeda called
โอ้โห ย่ายังอ่านไม่ได้เลย
กาแล็กซี่ Milky Way ก็คือกาแล็กซี่นี้อ่ะที่เราอยู่อ่ะ
อืม อืม
แล้วก็แอนโดรเมดาชนกัน
โอ้ย
ทำให้โลกโคจรเร็วขึ้นเลย
อืม นี่นี่ขยายพูดภาษาอังกฤษได้เลยเหรอเนี่ย
แต่ ย่า
ครับ
จะเข้าละ
ไหน
ดาวอังคารอ่ะ
ดาวอังคารเข้าไหนอ่ะ
เขตเนี้ยแดงๆเนี่ย
อื
โลกเข้าไปนานละ
ม โลกเข้าไม่ไหวแล้วนะโลกเข้าร้อนแบบนี้ไม่ไหวแล้ว
ก็ก็ไปเมื่อสี่สิบวิที่แล้ว ยังยังไม่เข้าแต่โลกเข้าไปแล้ว
อืม แต่ย่ายังไม่ได้ให้รางวัลที่น้องสอบได้สามจุดเจ็ดเก้า ถ้าได้สี่นี่จะได้เยอะเลยแล้วยับยะ
ย่า ดูที่เจ็ดพัน
อะไรเหรอลูก
เจ็ดพันนะเจ็ดพันปีข้างหน้า
อืม อืม เจ็ดพันปีข้างหน้าเราตายไปแล้วใช่ไหม
เขาอ่านว่า
อ่านในซื้อขยาย ให้จะอ่านดู
Sun grow darker red giant fade เขา pushing Mars out horizon and begin as wrap Earth and fall away
โอ้โห ไหนดูดิ ขยายให้ย่าดูหน่อยนี่ อ่านถูกต้องเออซูม
ซูม
ซูม
Sun จะแบบขยายใหญ่ขึ้น Sun ค่ะ
ไหนลูก อื ม
ดวงอาทิตย์มันขนาดประมาณ
ซันแบร์ดวงอาทิตย์ใช่ไหม
สมมุติดวงอาทิตย์ขนาดประมาณนี้
อืม
แล้วมันจะโตขึ้นโตขึ้น แล้วโลกก็จะห่างขึ้นห่างขึ้นจากดวงอาทิตย์
โอ้ย ห่างขึ้นเหรอ ถ้าห่างก็ดีสิจะได้เย็นลง ถูกต้องไหม
แต่เมื่อดวงอาทิตย์กลายเป็นดาวแคระขาวโลกเราติดลบสองร้อยเจ็ดสิบ
โอ้โลกติดลบก็อยู่ไม่ได้
องศา
ร้อนก็อยู่ไม่ได้นะ
ไม่มีชีวิตเหลือบนโลกแล้ว ตอนนี้ทุกดาวกลายเป็นแค่หลุมดำ
โอ้ย ตายแล้ว
ไม่ใช่หลุมดำดิ เป็นดาวมืดมืดที่เราไม่เห็นเลยว่ามันคือดาวอะไร
ย่าอยากจะอยู่อีกสักสี่สิบห้าสิบปีอ่ะ ได้ไหม ได้ป่ะ ฮะ
ย่าดูดู
ครับ
ดูเขตมันมันขยายเร็วมาก ดูตั้งแต่ร้อนเนี่ยเนี่ยย่า
อืม
เขตอาศัยได้ขยาย
อะไรน่ะ อ่านซิอ๋ออะไรน่ะซีเจนเหรอ
เดี๋ยวมันขยายเนี่ย
ซีเจนคืออะไรลูก
ออกซิเจนแต่ดู
ออกซิเจนเหรอออกซิเจน
ตอนตอนนี้ไม่มีอะไรให้ดูแล้วว่า
อืม
มันส่วนผสมข้างในมันคืออะไร ตอนนี้เป็นแค่ดาวร้อนๆก้อนหนึ่ง
อืม อืม อืม
ตอนนี้ดวงจันทร์ห่างไปที่ห้าแสนกว่าเมตรแล้ว
อือฮึ
ตอนนี้โลกหนึ่งปี ตอนนี้โลกหนึ่งจุดหนึ่งปี หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง
อืม
หนึ่งจุดศูนย์สอง โอเค โลกหันจุดหนึ่งปี ย่าแล้วดูนี่นะ
อืม
ดูตรงอันนี้
อยู่ตรงอะไร
ที่มันเป็นแบบดวงดาวที่มันเขียนว่า
อ่า
Earth Mercury Venus แล้วก็ Mars
Earth Mercury Venus
ไอ้ตรงที่มันเขียนว่า Earth นี่แหละบ้านเรา ย่าดูบ้านเราไว้ก่อน
Earth แปลว่าโลกใช่ไหมครับ
ดูย่ามันมันจะกินแล้วมันจะกิน
Earth อ่า Earth แปลว่าโลก แล้วก็วีนัสก็คืออะไรดาววีนัสใช่ไหม
ดาวดาวศุกร์
แล้ว Earth คือวีนัสคือดาวศุกร์แล้วอ่า Mercury
แล้วดูเขาจะกิน เออ
Mercury ยาอะไรอะ Mercury นี่
กินกินแล้วก็ เนี่ย
โอ้ ค่อยเป็นค่อยไปใช่ไหมภาษาอังกฤษ
อุณหภูมิคือ ซี เอ็ม บี Table คือเขาไม่ระบุ
ซี เอ็ม บี temperature ใช่ไหม
ใช่เขาไม่ระบุ สามจุดสี่สาม ห่างจากดวงอาทิตย์ไป
อืม
หนึ่งจุดแปดห้า
อืม
ชั่วโมงหนึ่งวันของโลก หนึ่งพัน ชั่วโมง
อืม
ตอนนี้อนาคตอ่ะ
อืม
ผ่านไปสิบ จะไม่มีอะไรดวงอาทิตย์ก็จะกินโลกเข้าไป
โอ้ ตายแล้วสิเนี่ย ตอนเนี้ยตอนเนี้ยเนตันจะเป็นนักดาราศาสตร์หรือจะเป็นอะไร
เอ
จะเรียนอะไรดีลูก กองสะบัดชัยให้เก่งก่อนเถอะ
อย่าอยากเห็นประวัติ
อาทิตย์นี้ต้องเรียนกองสะบัดชัย
ประวัติของดาวอันนี้ไหม
ประวัติดาวอะไรครับ
อังคาร
ครับดาวอังคารเรียกว่าชื่อ
มอส
มอส อ๋อเหรอ
M A R S ที่ ให้ดูตอนป
M A
ฏิ
M A R S อ้าวได้เรียนภาษาอังกฤษหรือยังเนี่ยปสามเนี่ย
เรียน
เรียนแล้วเรียนแล้วต้องสอนเพื่อนอีกไหม
ครูคนละครูด้วยนะ
ฮะ
ไม่ใช่ครูเดียว
ครูเดียวแล้วก็น้องต้องสอน
ไม่ใช่ครูใบเตยกับครูปหกอะสอนอะ
โอ้โหครูปหกเลยเหรอระดับปหกเลยใช่ไหม
ย่าดูดู
อืม
ดูดาวอังคารเกิดมาเป็น
อืม อืม
ดาวดาวข้างในเขาเรียกว่า Rocky Planet ส่วนข้างนอกมี
อ๋อ
Giant Planet Ice Planet Ice Giant Gas Giant
โอ้ โอ้โห
ย่าดูส่วนผสมส่วนผสมมันจะอยู่ตรงนี้
อัส ใจอ่ะ ส่วนผสมอยู่ตรงไหน
ตรงนี้ย่าส่วนผสมแต่ก่อนอะ
อื ม
อาศัยได้
อืมแล้วตอนนี้
แต่สมัยนี้อาศัยไม่สมัยนี้อาศัยไม่ได้แต่
เพราะอะไร
เพราะทะเลทรายอ่ะมันจะมีพายุทะเลทรายย่า
โอ้โห
ไม่พอแถมมันแรงจน
จนอะไร
ยาน ยานอะไรบางอย่างมันหายไปแล้วผ่านไปสิบเอ็ดปีมันยังมันหายไปแล้วสิบเอ็ดปีตอนเนี้ย
ยาน
ใช่มันชื่อ
ยานอวกาศเหรอครับ
ใช่
โอ้โห
หายไปสิบเอ็ดปีอ่ะเพราะพายุ
อืม
น้ำไม่มีน้ำแข็งน้ำแข็งเหลือสิบเปอร์เซ็นต์ย่า
อืม
ดูอุณหภูมิ ลบ ติดลบ
อืม
แต่
แต่ร้อนเกินไปเราก็อยู่ไม่ได้อย่าติดลบเกินไปเราก็อยู่ไม่ได้นะ
อีลิส สีมันมันเริ่มสีเขียว ห่างจากดวงอาทิตย์ไปหนึ่งจุดห้าสอง
อืม
มันเหมือนก็จะเหมาะอยู่นะบ้านอนาคตอันเนี้ยแหละจะเหมาะอยู่
อ๋อ
ต้องผ่านต้องผ่านไปหกพันละต้องผ่านไปหกพันล้านปีถึงถึงจะอาศัยได้
ต้องกลับไปยุคไดโนเสาร์ได้ป่ะเนี่ย
ไม่ได้เราไม่มี time machine ของโดเรมอน
โอ้โหแล้วเกิด อะ
ย่าดูโฟบอสมันจะเข้าใกล้อันนี้เหลือแต่ดีมอสแล้วก็จะกลายเป็นวงแหวนของดาวเสาร์
ฮะ อืม โอ้โห แล้วแล้วแล้วไก่เกิดก่อนไข่ไข่เกิดจากอะไรนะ
ย่าดู
ฮะ
ดูไว้
ไก่เกิดก่อนไข่ไข่ไข่เกิดจากอะไร
ต้อ งคนเข้ามาในดาว
อืม จะเรียนอะไรดาราศาสตร์หรือจะเรียนอะไรนะ
อนาคต
อ่านว่าไงเนาะ
อนา the future
The future อนาคต
ลบหกสิบสามเปอร์เซ็นต์
อ๋อ อืม
อีลิสเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
มันเพิ่มขึ้นเพราะมันจะรู้สึกเหมือนเริ่มอาศัยได้ไงถ้ามันไปเขียว ถ้าแดงอาศัยไม่ได้
อืม อืม
ตอนนี้ไม่มีโฟบอสแล้วดวงจันทร์น่ะ
อืม นะครับ
มีแต่ดีมอส
ดีมอส
แต่ย่าดูดูไว้ก่อนว่า
อืม
ส่วนผสมมันเพิ่มขึ้น ทะเลทรายเพิ่มขึ้น
อืม
น้ำแข็งก็ลดลง
อืม
ตอนนี้สี่สิบองศากว่า ลบ
อื
ตอนนี้ผ่านไปพันปีเพิ่งจะสี่ลบสี่สิบองศาแต่โฟบอสอุณหภูมิน้อยกว่า
ม ถ้า ถ้าลบสี่สิบองศาก็ไม่ไหวอะลบหนึ่งก็ไม่ไหวสิบเอ็ดองศายากขั้นสั่นแล้ว
นิวตันเข้าไปโอ้ย่าตอนนี้น้ำเริ่มมาแล้ว
หนาว
สังเกตได้ว่าย่าดูนี่
อืม
เนี่ยมันมีน้ำแล้วก็เนี้ย
จะเรียนดาราศาสตร์หรือเรียนอะไรล่ะดาราศาสตร์ต้องไปทำงานอะไรเนี่ยทำงานดาราศาสตร์
เนี่ยย่า อืมน้ำเยอะขึ้น อุณหภูมิก็ยังติดลบเหมือนเดิม แต่น้ำมาเยอะขึ้น
อืมจะตีกลองสะบัดชัยให้ได้ก่อนเถอะ
Mercury one percent Venus point desert in the solar system
อืม ไหนไหนดูอ่านอ่านให้ย่านะจ๊ะ
ผ่านไปแล้วย่า ตอนนี้มันผ่านไปแล้ว
อ๋อ
ตอนนี้เริ่มอาศัยได้ย่าเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้น
แล้ว แล้วตรงอื่นอ่านได้เปล่าภาษาอังกฤษได้หมดใช่ไหม
เอ่อ
แล้วจะไปเรียน
ติดลบเอ้ยย่าติดลบแปดองศา เจ็ดองศา หกองศา
ว่า
ห้าองศา
จะไปเรียนเสริม
มันจะอาศัยได้แล้วย่า
ไปเรียนเสริมภาษาอังกฤษไหมให้คุยได้เลย
แต่ย่าดูหนูตรงนี้ มันเหมือนดวงอาทิตย์แบบ
อืม
จะกินดาวอังคารแล้วอะ
อืมอืม
ลูกตรงเนี้ย
อืม